ส่วนช่วงนี้จะพาไปดูนะครับการเปิดใจ Nootsara ต้อมคำหนึ่งในนักตบสาววอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเรา หลังจากที่มีนักเลงคีย์บอร์ดออกมาโจมตีว่าผลงานในปีนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่อันดับเก้าของโลกนะครับติดตามได้จากคุณแชมป์ธีรพลครับ
จากเด็กเก็บบอลสู่มือเซตเบอร์หนึ่งของโลก แต่เมื่อแฟนๆจัดหนัก Nootsara ต้อมคำก็ต้องจัดไปวันนี้เปิดใจเรื่องดราม่าวอลเล่ไทย คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะมีประเด็นดราม่าของวอลเลย์บอลนะครับฉะนั้นผมก็ต้องเรียกคนที่ดังที่สุดนะครับแล้วก็สวยที่สุดมาออกรายการผมครับซาร่า Nootsara ต้อมคำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือมานี่นี่ข้างหลังเห็นไหมสวยไหมเนี่ยผู้หญิงนี่ใครเนี่ยสวยสวย
คนเดียวกันคนเดียวกันค่ะ
ใช่ นี่กำลังออกหนังสือใหม่ด้วยนะฮะเซตสู่ฝันจากเด็กเก็บบอลสู่มือเซตอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคือฝันร้ายเลยนะ เพราะตอนนี้ volleyball ถ้าเกิดได้ไปอ่านคอมเมนต์ในโลกโซเชียลคือต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะเราจบอันดับเก้า
<laughs> ค่ะ
ของโลก
ค่ะ
World Grand Prix
ค่ะ
ซึ่งถือว่า ตาม
เป้าหมายที่เราวางไว้
เป้าหมายเพราะเป้าหมายคือ
คือเราเล่นยังไงก็ได้ให้เราไม่ตกชั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยู่อันดับที่สิบสองเราจะตกไปดิวิชั่นสอง
ครับ คือคนที่เขาดูทีวีกันตอนนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือ เอาใจยาก
<laughs>
เวลาส่งเด็กลงไปเขาก็จะบอกว่าทำไมไม่ส่งตัวเก๋าลงไป เวลาส่งตัวเก๋าลงไปก็บอกว่าทำไมตัวเก๋าทำไม่ได้ทำไมไม่ให้เด็กลง
อ่า
สรุปมึนๆไหม
มึนค่ะ มึนมาก
มึนจนในใจบางครั้งก็คิดว่า
ลงไปเล่นเองไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
<laughs> ไม่ผิดนะ
ไม่ผิด
ก็คือบางครั้งคือผมคือผมเข้าใจแต่อย่างที่บอกเราเป็นคนสาธารณะนะฮะฉะนั้นบางครั้งอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มาคู่กับความเป็นซูเปอร์สตาร์
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ชินอีกเหรอเพราะมันก็มีอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะ
ในครั้งนี้เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็มากเกินไป เขาไปวิพากษ์วิจารณ์เด็กใหม่ ค่อนข้างที่น้องอายุยังน้อยประสบการณ์ก็ยังไม่ถึง
อืม ครับ
เขาได้รับโอกาสในลงสนาม เขาก็อยากโชว์ความสามารถของเขาได้เต็มที่ แต่ว่าด้วยความประสบการณ์ของเขา
อืม
คนก็เลยแบบวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมเอาเด็กลงมาทำแต้มเสียตลอดเลยอย่างเงี้ย เราคิดว่าถ้าเขาเข้าไปอ่านหรือเข้าไปเห็นคอมเมนต์อาจจะทำให้เขาเสียกำลังใจได้
คือแค่ลงไปเล่นก็สั่นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
คุณเหมือนกับอาเด็กเพิ่งลงสนามไปเสร็จปุ๊บเขาทำได้ไม่ดีมาก
ใช่ ค่ะ
ซึ่งมันก็ปกติมันคงไม่มีใครลงไปเป็นดาวรุ่งแล้วลงไปแล้วโอ้โหซัดซันโวตบหรือเซตระดับโลกนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่บางครั้งคนดูเขาไม่เข้าใจ
เขาก็ต้องเข้าใจเราเหมือนกันว่าเราเป็นนักกีฬาเราก็ไม่อยากแพ้เหมือนกัน
อืม
ทุกครั้งที่เราเล่นลงไปเราก็บอกว่าเราก็ไม่อยากทำเสีย เราไม่อยากเป็นตัวถ่วงของทีม หรือว่า
เข้าใจ
เป็นตัวที่ทำคะแนนเสียบ่อยๆเราก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
แต่สุดท้ายแล้วกับอันดับที่เก้า
ค่ะ
นะฮะของโลกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็การเล่นที่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณดูตามความสูงเนี่ยเราจะคิดในใจเลยว่าลงไปแข่งสูสีได้ก็บุญแล้วเพราะว่าความสูงกับวอลเลย์บอลมันมีส่วนเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้อยากจะพูดอะไรกับคนที่เขา เนี่ย ว่าคนโน้นว่าคนนี้อยากจะบอกอะไร
เนี่ย ทุกคำวิพากษ์วิจารณ์เป็นแรงผลักดันให้พวกเราให้เราแก้ไขปรับปรุงในส่วนที่เราไม่ดีแต่บางครั้งเราอยากให้นึกถึงว่า จิตใจของพวกเราเวลาเราโดนบ่อยๆทุกวันทุกวันเราอาจจะเข้มแข็งได้แต่ว่าก็คงไม่ทุกครั้งเสมอไป
ครับ
และอย่างน้องใหม่ที่ยังที่ยังไม่มีประสบการณ์ในณจุดนี้ยังไม่เคยมายืนจุดนี้แล้วเขาโดนแรงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างที่จะหนักเราคิดว่ามันอาจจะส่งผลกระทบว่าเขาอาจจะไม่มีกำลังใจในการเล่นต่อไปเราจะบอกว่าคุณอาจจะทำลายอนาคตของชาติไปเลยก็ได้
กับการสนุกแบบชั่ววูบงั้น
ใช่ค่ะค่ะ
เซตสู่ฝันจากเด็กเก็บบอลมาสู่มือเซตอันดับหนึ่งของโลกโอ้มันฟังแล้วมันอลังการมากนะ
อืม ค่ะ
มันเริ่มอ่ะมันเริ่มมันเริ่มยังไงอ่ะ
มันก็จะเป็นวิถีชีวิตตั้งแต่เด็กว่าทำยังไงเราถึงมาจุดนี้ได้แต่ละผ่านแต่ละขั้นตอนผ่านแล้วชีวิตมันเป็นยังไงในวันที่เราล้มเราลุกขึ้นมายังไงในวันที่เราต้องการกำลังใจคนให้คนดูให้กำลังใจเรายังไงวันที่เรายิ้มหัวเราะมีความสุขทุกคนเป็นยังไงใช้คำพูดแบบไหนที่แบบสามารถทำงานให้เป็นทีมเวิร์กได้
คุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณนุศรามากนะครับแล้วก็ทางด้านของแพรวด้วยนะฮะวันนี้เรามีหนังสือมาแจกนะครับใครอยากได้ก็เข้าไปติดตามได้นะครับใน
ค่ะ
Instagram ของรายการของเราก็คือแชมป์ช็อตเด็ดนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า